อยากจะรู้ความเป็นมาร้านอาหาร
อยากรู้ความเป็นมา
Kinniji แล้ว
อ๋อ ไม่ยาก ถามเจ้าของร้านโดยตรงเลยดีกว่า แนะนำตัวหน่อยครับเจ้าของร้านวันนี้
ก็ครับชื่อพีทพิรพัฒน์ตุลยาเดชานนท์ครับ ก็ตอนนี้จบตรีโทที่นิเทศครับ
จบตรีโท
ใช่ครับ
โอ้ทั้งตรีทั้งโทเรียนนิเทศจุฬาหมดเลย
ใช่ครับ
ยังไม่ได้บอกว่าจุฬาเลยรู้เห็นไหมล่ะ
อ้าวรู้ได้ไง
ก็แหมคนมันคุ้นเคยกัน <laughs> คนมันเทพคนมันเก่งแล้ว
คนมันเทพนะคนมัน
ประวัติความเป็นมาของ Kinniji นี่เป็นมายังไงครับ
เป็นมายังไงก่อนจะมาเป็นร้านนะครับก็เนื่องจากว่าตัวเองก็ทำเพจแบบกินกับพีทนะครับตะเวนกินร้านอาหารรีวิวร้านอาหารอร่อยอร่อยอยู่แล้วเป็นกินกับพีทแฟนเพจทีนี้เนี่ยกินไปกินมาก็รู้สึกว่าเออทำไมเราไม่มาทำร้านอาหารของตัวเองบ้างสักร้านหนึ่งอะไรเงี้ยครับ ก็เลยได้มีจังหวะที่ว่าโอเคเราก็ลองตะเวนหาทำเลดูแล้วก็ดูว่าเออร้านอาหารแนวไหนที่เราแบบอยากจะทำอะไรเงี้ยก็คิดว่าแบบเราชอบอาหารญี่ปุ่นมากที่สุด
อ๋อ
ก็เลยลองหาทำเลแล้วก็ลองไปเรียนอาหารญี่ปุ่นดู
ไปเรียนเลย
ไปเรียนครับใช่
เรียนที่ไหนครับ
เรียนที่สุขุมวิท101ครับแต่ว่าให้เขามาสอนที่ครัวในร้านเลย
อ๋อ มากันที่คนนี้สงสัยดีกว่า
ครับ
ชื่อร้าน
ชื่อร้าน Kinniji มาจากอะไรคะ
ชื่อร้าน Kinniji นะครับแปลว่าสายรุ้งสีทองครับมาจากการตกแต่งโทนร้านนะครับที่ว่าอยากให้ร้านออกมาเป็นสไตล์แบบบรรยากาศอบอุ่นกันเองเข้ามาก็รู้สึกว่าเฮ้ยเหมือนกับได้
อ๋อ ลึกซึ้ง อ๋อ
feel แบบร้านอบอุ่นจังเลยอะไรเงี้ยเราก็แต่งไฟออกมาเป็นสีส้มๆทองๆประมาณเนี้ยครับ
ใน Facebook อ่านมารู้สึกจะเป็นพี่พีชเนี่ยเป็นคนโพสต์เอง บอกว่ามีคนมาเรียกร้านนี้ว่า Kinniji คือแบบประมาณว่าใช่ใช่
อ๋อใช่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 
อ๋อน่ารัก
บาง บางคนก็เรียกเป็นชื่อร้านภาษาไทยเขาก็ไม่คินนิจิเขาก็กินนี่จิกินนี่จิอะไรเงี้ยแบวๆไปแบวนิดนึงอะไรเงี้ยครับ
อ๋อน่ารักแอปแบลอะไรไป อาหารเลย อาหารเมนูไหนที่แนะนำครับวันนี้
ที่แนะนำนะครับวันนี้นะครับเอาเริ่มจากจานเล็กๆก่อนนะครับอันนี้นะครับก็จะเป็น
จานเล็กก่อน ครับผม
ยำแซลมอนซาชิมินะครับ ครับตัวนี้นะครับก็จะเป็นเหมือนเมนูฟิวชั่นนะครับทานเล่นได้ก็คือเอาซาชิมิเนี่ยปลาดิบเนี่ย มาใส่น้ำยำสูตรของที่ร้านทำเอง
อ๋อ
ก็จะได้เป็นแซลมอนดิบแต่ว่าออกรสชาติเผ็ดๆแบบไทยๆ
เมนูนี้สาวๆน่าจะชอบ
อ่า น่าจะชอบครับแซ่บๆไม่อ้วนครับแซ่บๆอะไรอย่างนี้แต่ว่าบางคนก็อาจจะสั่งเป็นเนี้ยจานหนึ่งแล้วก็ข้าวเปล่า
เอ๊ะไม่อ้วนด้วยนะ เออ แซ่บ
อ๋อ
กินกันได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผมอีกเมนูที่แนะนำก็คือจะเป็นสลัดแซลมอนลมควันครับจานนี้นะครับ ก็คือผักสลัดเราใช้ผักไฮโดรนะครับไม่มีสารพิษนะครับแล้วก็ใช้ น้ำสลัดโชยุนะครับกับงาเนี่ยผสมกันแล้วก็ ใส่แซลมอนลมควันแบบเต็มชิ้นไปเลย
แล้วอันนี้จานใหญ่ๆนี่คือ
ครับ
เอออันเนี้ย
จานใหญ่ๆเนี่ยครับที่เด็ดของร้านเลยครับก็คือเป็นชื่อร้านเลยนะครับจานนี้ชื่อคินนิจิด้งครับก็เป็นข้าวหน้าที่รวมหน้าหลักๆทุกอย่างเนี่ยของร้านไว้ในจานเดียว
น่าสนใจ
เพื่อที่ว่าใครมากินเนี่ยไม่ต้องลังเลไม่ต้องเลือกนานจานเดียวได้ครบทุกหน้า
ได้ครบทุกหน้ามีหน้าอะไรบ้างครับ
ทุกหน้าเลย มีหน้าก็จะมีเป็นแซลมอนเทริยากินะครับมีเทมปุระมีกุ้งคัตสึมีหมูทงคัตสึนะครับหมูชาชูแล้วก็ซาบะเทริยากิแซลมอนคัตสึแล้วก็ไก่คาราเกะครับ
อืม มีหน้าหนึ่งที่ขาดไปนะครับ อยู่บนพิธีกรเรานี่เองนะครับ
หน้าไหนครับ
น่ารักอ่ะเย้
ไอ้ยาเขาตลกจริงๆด้วยครับ
อันนี้ได้ข่าวว่าเหมือนมีโปรโมชั่นอะไรใช่ปะคะ
ใช่ครับมีโปรโมชั่นแบบท้าแข่งนะครับปกติเนี่ยจานนี้599คนก็จะมาสั่งแบ่งกันกินประมาณ3-5คนอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็มีโปรพิเศษก็คือถ้าใครแบบมาท้าเรากินคนเดียวเนี่ยหมดภายใน15นาทีจานนี้ไม่ต้องจ่ายกินฟรีไปเลย
อืม กินฟรีไปเลย
กินฟรีไปเลยครับแล้วก็ถ้าระดับมากกว่านี้2เท่าก็คือ25นาทีได้
โอ้โห
voucher 1,000 บาทระดับ3คือ3เท่าภายใน35นาทีให้ไปเลย5,000 บาท
อือ
คือทุกอย่าง
แล้วก็
หือ
นี่คือกินคนเดียวหมดเลย
กินคนเดียวหมดเลยครับแล้วก็ระดับสุดท้าย45นาทีคือ4เท่าครับก็ถ้าหมดเนี่ยเอาไปเลย10,000 บาทเงินสด
โอ้โห
คือเอาระดับแรกอะให้มันผ่านก่อนนะ
ให้ผ่านก่อน
ใช่
เห็นว่ามีคนมาท้าชิงไปหนึ่งคนครับ
<laughs> อ่าใช่ครับ
เป็นไงบ้างครับผลลัพธ์
ก็เกือบได้ลุ้นครับเฉียดเฉียดนิดเดียวเท่านั้นเองครับเกือบจะได้
เดี๋ยวเจ้าของร้านเขามีเทคนิคนะครับมาชวนคุยนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ชวนคุยครับเป็น
ใช้ความเป็น PR
ใช่ครับเป็นเทคนิคของผมเองครับไปชวนคุยทำเขาเสียจังหวะ
หล่อเล่นนะครับเขาสนิทสนมกันอะไรอย่างเงี้ยคนที่มาแข่งอ่ะถ้าสมมติปกติเรามีสั่งแยกได้ไหมครับ
สั่งแยกได้ครับก็ที่ร้านเนี่ยสไตล์หลักของร้านจะเป็นข้าวหน้ากับโซนสลัดอยู่แล้ว
อืม
ซึ่งข้าวหน้าเนี่ยก็จะเป็นเนี่ยใน8หน้าเนี้ยมีสั่งเป็นแยกเป็นจานๆได้อยู่แล้วข้าวหน้าหมูทงคัตสึแซลมอนคัตสึไก่คาราเกะต่างๆพวกเนี้ย
อ๋อ
แล้วในร้านเนี่ยก็จะมีไซส์ S M L ให้เลือกอยู่แล้วด้วยครับ
อ๋อคืออยู่ที่ความจุแล้วก็หน้าเราว่าเราอยากกินอะไร
อ๋อ
ใช่อยากกินหน้าเยอะแค่ไหนกินข้าวอิ่มแค่
มากน้อยขนาดไหน
อ๋อคือเลือกได้ตามใจชอบ
ไหนอะไรเงี้ยครับ เลือกได้ตามใจชอบ
น่าอยากจะติดต่อร้านนี้เบอร์โทรศัพท์อะไร
เบอร์โทรศัพท์ครับ0899276922ครับผมมี Delivery ด้วยครับ
Delivery ด้วย
ใช่ครับ
คือบ้านผมอยู่ปากเกร็ด
ปากเกร็ดก็
<laughs>
Delivery ได้นะครับแต่อาหารอาจจะไปถึงก็แข็งหมดเลย
เอาเลยนะครับก็ถ้าใครอยู่แถวจุฬาอยู่ทำงานหรือเรียนแถวนี้อยากกินแบบอุ๊ยยุ่งมากออกมาไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับโทรมาได้ครับ
โอเคครับอ่ะถึงเวลากินแล้ว ผมขอ อย่าเรียกว่าท้าเลยเอาให้มันหมดก่อนดีกว่าใน15นาทีนี้จะไม่รู้จะหมดหรือเปล่า
โอเค
ขอไปชิมรสชาติของทุกๆหน้าก่อนนะครับ
ได้เลยครับ
ขอบคุณมากนะครับวันนี้ครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับเชิญครับ